ท่องเที่ยวทะเลและท่องเที่ยวชายหาดในจังหวัดภูเก็ตก็เป็นที่เป้าหมายของนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะทำให้ตอนนี้ก็ต้องมีการจัดระเบียบในเรื่องของร่มเตียงที่อยู่บริเวณชายหาดด้วย ซึ่งที่ร่มเตียงที่หาดป่าตองก็บอกว่าตอนนี้นะมีการขอเพิ่มค่ะ จากที่มีการตั้งเอาไว้เนี่ยอยู่ ห้า โซน ก็ขอขยายเพิ่มเป็น สิบ โซน เพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยว เพื่อให้มีความปลอดภัยแล้วก็สวยงามค่ะ นักท่องเที่ยวจำนวนมากซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติก็ออกมาทำกิจกรรมต่างๆบริเวณชายหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ต เนื่องจากตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูกาลท่องเที่ยวแล้วนะคะ มีนักท่องเที่ยวจากยุโรป รัสเซีย อินเดีย ออสเตรเลีย สิงคโปร์ และอังกฤษค่ะ เดินทางเข้ามาแล้วกว่า หนึ่ง ล้านคน ก็แบ่งเป็นชาวต่างชาติ เก้าแสนแปดหมื่น คน ชาวไทยเองตอนนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนค่ะ ก็ทำให้เตียงผ้าใบและก็ร่มชายหาดไม่เพียงพอต่อการให้บริการกับนักท่องเที่ยวที่มีจำนวนมากโดยบางส่วนก็นำผ้ามาปูบนหาดทราย นอนอาบแดดค่ะ นอกจากนี้ก็ยังพบปัญหาความไม่เป็นระเบียบของการประกอบอาชีพบริเวณชายหาดด้วย รวมถึงการตั้งร่มเตียง ซึ่งก็มีข้อกำหนดนะคะ ให้วางได้ร้อยละสิบของพื้นที่ชายหาด ซึ่งก็มีความยาวประมาณ สาม กิโลเมตร แต่ก็พบว่าบางส่วนนั้นยังล้ำออกมานอกแนวเขตที่กำหนดไว้ค่ะ จึงทำให้เกิดการประชุมของคณะกรรมการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนร่มเตียงหาดป่าตองในอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตซึ่งนายปรีชาประธานกลุ่มวิสาหกิจก็ยืนยันว่าจะยังคงมีการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะ มาโดยตลอดทั้งในเรื่องของสังคมและการดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นการจัดเก็บก้นบุหรี่บนชายหาด การเก็บขยะชายหาด การดำน้ำเก็บขยะเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ก็ยังขอให้มีการจัดสวนเพิ่ม เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วก็รักษาหน้าดินบริเวณชายหาด โดยการปลูกพืชชายหาดเช่นผักบุ้งทะเลเตยทะเลในพื้นที่ ห้า โซนที่มีการตั้งร่มเตียงชายหาดค่ะ รวมทั้งยังมีมตินะคะให้ยื่นขออนุญาตปรับขยายพื้นที่ตั้งร่มเตียงให้เหมาะสมในแต่ละฤดูกาล หากเป็น low season เนี่ยให้อยู่ที่ร้อยละสิบ แต่ว่าถ้าเป็น high season ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนก็ปรับเพิ่มเป็นร้อยละยี่สิบค่ะ เพื่อที่จะได้ให้บริการกับนักท่องเที่ยวได้อย่างเพียงพอ ซึ่งแต่ละวันก็มีผู้คนมาใช้จำนวนมากนะคะ โดยทางผู้ประกอบการก็บอกว่าเตียงเนี่ยถือเป็นองค์กรวิสาหกิจร่มเตียงถือเป็นองค์กรที่สำคัญของหาดป่าตองค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ของกลุ่มอาชีพบริเวณชายหาดป่าตองด้วยนะคะ ก็เลยต้องมีการจัดโซนนิ่งเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบแล้วก็ความสวยงามบริเวณชายหาดค่ะ